ก็ผมจะตาย
หน้าเลยเดี๋ยวก็
อะไรเนี่ยพี่เอออย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีกันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เลยเมื่อกี้
เนี่ยพี่รถนี้
อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เนี่ยพี่รถเนี้ย
มันนั่งกี่คนอ่ะพี่ชาย
ไปปะล่ะ นั่นอีกคน
อุ้มกันพี่
นั่งหลังได้ป่ะพี่
อุ้มเลยพี่อุ้ม
อุ้มอุ้มอุ้มกันไปใช่ไหม
นั่งได้หกคน
หก
เฮ้ยนั่งหลังได้นั่งหลังได้นั่งหลังได้
ไปดีปะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปปล้นด้วยกันเนี่ยไปกาลาดนะ
ขึ้นมาพี่นั่งหลังนะขึ้นมาขึ้นมา
รักคนชื่อตีน
กาลาดกาลาดกาลาด เดี๋ยวใส่ใส่โม่งก่อนดิเฮียเดี๋ยวเกมใส่โม่ง
โฟขึ้นหลังได้นะพี่
ใส่โม่งให้หมดใส่โม่งพี่แฟงเอารถเก็บพี่มาคันนี้พี่
ใส่ไม่ค่อยไม่ชอบใส่โม่ครับชอบใส่ใจมากกว่า
แล้วพี่เอ้ยแล้วพี่ไปเอา จี ที พี ใครเข้ามา จริงปะเนี่ย ใส่โม่งก่อนตอนเนี้ย
พี่พี่ผมไม่มีโม่มีแต่หน้ากากเนี้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่นี้เลย ไอ้ไอ้ย้อนใส่ดิ
พี่ถอดเสื้อด้วย
ถอดกางเกงด้วยเอ้ยมันเต็มเต็มที่ได้แค่นั้น
โอ้พี่เอ้ยทะลุกับหมวกคณะแล้วเนี่ยใส่โม่งอยู่กลางกลาง
ไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแถวไปเปลี่ยนแถวเลเบลไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถมาให้หมดเลย
พี่อุ้มพี่แฟรงค์หน่อยดิพี่
หรอหรอ หรอ
ครับผม
มีคนชื่อฮาวดี้ปะครับ
มีครับเนี่ยครับผมเนี่ยแหละ
ไปไหนอันนี้ปล้นเหรอ
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่เอ้ยอันนี้สกายนี่หว่าสกายเปลี่ยนตัวเหรอ
ไปนะ
เฮ้ยไม่ใช่มันไอสายหมอกนี่หว่าพูดผิด สายหมอกเปลี่ยนทรงเหรอทำไมเป็นทรงเนี่ย
ฮัลโหลครับว่าไง
ไปไหน
เอาอยู่นี่นี่หว่า
ว่าว่าไงครับ
สายหมอกจะไปไหนเนี่ย
กำลังจะออกแล้วครับสักครู่ครับ
อะไรนะ
สายหมอกไปไหนเนี่ย
ครับ
จะตมแล้วครับ
อ๋อ
ใครพูดอะไรวะ
อะไรครับ
คิดเจอกันเจอกัน
โอเคไอย้อนอยู่ไหนเนี่ยย้อนมันจะไปด้วยกันไหมเนี่ยเอาคนจะไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามผมจะไปแต่พี่กลับเดินมาคุยเดี๋ยวก็ตะบัดหน้าบอ
ไม่ไม่ไม่มานี่เอาคนจะไปก่อนเกิน พี่ถอดเสื้อเหมือนคนอายุห้าสิบเลยเฮ้ยเกินไป
ขึ้นขึ้นพี่พี่แฟรงค์ไม่ไปด้วยใช่ไหม
พี่แฟรงค์ไปไปด้วยกันไหมเนี่ยพี่ โอเคไอโฟกัสอยู่ไหนไอสกายอยู่ไหนวะ
พี่เอาไปอุ้มพี่แฟรงค์
นี่พี่ผมขึ้นมาหลังเลยพี่
โอเคงั้นไปขึ้นรถเดี๋ยวไปเปลี่ยนแถวนู้น
พี่พี่ขึ้นมาเลยพี่นั่งเลยพี่
ไปเอาหน่อยเว้ย เอาให้ได้นุ้ย
ซื้อหน้ากากไปไปไหนพี่ซื้อชุดเหรอ
โอเคพี่โอเคพี่
เอาเอาตรงนะพี่ฟังผมนะ
ไม่ใช่
ฝั่ง
ฮะ
อย่าอยู่ด้วยกันเยอะนะ
เนี้ยฝั่งตัวเลยพี่ชาย
แม่งวุ่นวายชิบหายวะ
ไปเสียงกล้อง ใช่ ต้องไป
แบบ
ไปแถวเลเบล
โอ้โห
ไปปล้นอยู่เหมืองไหมพี่เหมืองคนเยอะนะ
อ่าเหมืองก็เหมืองไป
ไปถอดชุดถอดชุดเลยถอดชุดเลยอุ้ย
เราจะ
โอ้โห
แล้วพี่
ปล้นจะโดน
พี่แบงค์โดน
ทำไม
ตำรวจไหมคะ
รถจะพัง
โดนดิ ถ้าถ้าตำรวจจับได้ก็โดนดิติดคุกนานสุดด้วย
ก็ลองเอาไม้ตะบันหน้าให้หรอก
เอ้ย ฟังก่อนนะเว้ยถ้าเกมมาติดคุกสี่สิบนาทีนะเว้ย
ไม่มีเกมอ่ะ
โอ้
บอกไว้ก่อนนะสี่สิบนะเว้ยพี่ลองไอ้แคนกับโดนมาแล้ว
ใช่เหรอพี่งอมเร็วเลยพี่
ก็ไม่ก่อน
นั่งงอมเลยนะพี่
พี่
เอ้ยเสียงมันก้องจังวะ
แต่ก็อยู่ในรถก็กล้องแบบนี้แหละ
ใช่เหรอ
รถ
เอออยู่ในรถก็กล้องนี่อะไรก็สมจริงไง
ไม่เสียงเสียงเสียงพี่เสียงพี่เสียงพี่ย้อน
มันมีคนสะท้อนไหมมีคนเสียงสะท้อน
พี่ย้อนพี่ย้อนพี่ย้อน
มีผีด้วยเหรอ
อะไรครับไม่มีอะไรนะพี่ย้อนอะไรหรอ
ฮะ มีผีด้วยนี่ไงนี่ไง
โอ้ปิด
นี่ไงหน้ากากอย่างงี้ใช่ไหม
ปิดสตรีมแล้ว
ไม่ปิดนะปิดเสียงเฉย
อ๋อ
อืม
ก็พี่แบบฟังก่อนนะถ้าจะเกมใช่ไหมพี่ก็ล่อตำรวจก่อนเลย
อืม บ้าเปล่า
เอามันเลยใช่ป่ะพี่ต่อยมันได้เลย
จะรอดแถวเลเบลเหรอ
เออโลเพทำไมอ่ะ
พี่พี่
โอ
ดูดูดิแบบ
พี่
้
ข้ามมาเลยป่ะพี่ข้ามมาเลยป่ะ
อย่าให้พูดถึงเรื่องความจริงได้ป่ะที่
พี่เอาดิ พี่เอาดิ
โอ
ซัดซัดตำรวจต่อหน้าส้ภอ่ะ
โห
พี่เอาดิดูรถดิ
เกินฮะ
ดูรถดิตำรวจจะยิงยางโดนเหรอดูล้อมัน
ไม่เราเรา
โคตรก่ำอ่ะแม่งก่ำชิบหาย
เออว่ะเราจะหนียังไงวะ มึงคิดก่อน
ก็ไปที่ไกลๆไงพี่ตำรวจมาช้าอยู่
โอเคงั้นเอาอย่างนั้นก็ได้แต่เราไปเยอะอะได้อยู่
ถ้ามันไม่ยอมคุกเข่าเราก็ปาดแม่งเลยพี่
ผมให้ผมผมให้ไม่เกินเที่ยงคืนนะผมจะ
ลง
เดี๋ยวมันกด
กินน้ำ
ใส่หน้ากากก่อนพี่ลงใส่หน้ากากก่อนไปลงใส่หน้ากาก
เคสโอเคโอเค จะใส่หน้ากากเลยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวถอดชุดก่อน
ผมอยากกินน้ำแล้วพี่
เดี๋ยวรอก่อนใจเย็น
เร็วๆทำอะไรมันเป็นเป็นการเป็นงานให้พี่น้ำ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 ทอรออยู่
เสียงกล้องคิดว่ามีผีอ๋อกันเนี่ยพวกเฮียเนี่ย แม่ง แม่งทำเสียงกันแบบโอ้
ทำอะไรกันวะ
เดี๋ยวใจเย็น
น้ำทิ่มเหรอพี่น้ำทิ่มเหรอ
โอ้โห
น้ำทิ่มเหรอพี่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หน้ากากถอดเสื้อถอดเกงให้
นี่แหละเป็นไง
พี่มัน
ดูดิ
สภาพ
มีรอย
มันจะมีใคร
นี้แหละ
สักได้นะระวังนะ
จำได้ปะ
พร้อมปล้น
ต่อรองเท้าให้ด้วย
มีรอยสัก
ไปเนี่
ใครมีรอย
คืนนี้กับ
ยแต่ง
สักระวังเขา
ที่นอนอ่ะ
ชุดแล้ว
จำได้นะ
ฮะ เฮ้ย
ใครมีรอยสักระวังเขาจำได้นะ
เฮ้ยพี่ถอดออกพี่เอารอยสักออกหมดแล้ว ดัดเสียงด้วยพี่แฟรงค์
โอ้แล้วพี่จะชนทำไมเนี่ย
พี่แฟรงค์รถยิ่งกำกำอยู่พี่
สวัสดีครับวัยรุ่น
เฮ้ยดัดเสียงด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ย้อนมึงอย่าลืมถอดเสื้อดิ
เฮ้ย
ทอดทำไมครับ
ไอ้เหี้ยกระสูตรขาว กระสูตรเราไอ้เหี้ย
อ๋อขอโทษครับ
เดี๋ยวดัดเสียงด้วยนะ
โอ้แสบคอเฮียขอน้ำมะนาว
โอ้โห เหี้ยจะปล้นแต่ละทีวุ่นวายจัด
เนี่ยตรงเมืองเลยตรงเมืองที่โพเมืองเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะอย่าเพิ่ง
เอาดี
ว่าเอ้ย
ลงนะพี่
เฮ้ยเอาดีๆนะเว้ย
ดูก่อนว่าคนนั้นมีแก๊งไหมคนนั้นมีแก๊งไหม
แล้วกูจะดัดเสียงยังไงดีวะเนี่ย
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ดัดเสียงให้ฟังหน่อย
ทำเสียงน้อยทำเสียงใหญ่ทำเสียงแหลม
จะ ทำเอาเสียงไหนเสียงใหญ่เสียงเล็กดี เสียงนี้ไหม
สวัสดี
หรือปิดประตูปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เก่า
ไหนๆก็มีเสียงใหญ่เสียงเล็กแล้วผมเอาเสียงหมีนะ
เฮียเรียบร้อย เสียงมีอะไรวะเนี่ยเอาเสียงมีพี่แฟรงค์
เอาเสียงเล็กดีกว่า แล้วเขาจะ ชนพื้น
แล้วจะดัดเสียงพี่จะดัดเสียงยังไงดีอะพี่ต้องซ้อมดัดเสียงไอ้เหี้ยเหี้ยเราอาจจะเกม
คนนี้ตกไปดิตกไปดิให้มันตกไปดิ อืมกำพังพอดีอะ
รถแกจะพังไงเห็นมันควันขึ้นนะ
รู้แต่พี่ลืมลืมลืมคาดเข็มขัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันนะตอนเนี้ย
นะปล้นไอ้เหี้ย
ปล้นเหรอ
เดี๋ยวคิดก่อนคิดเสียงก่อน
พี่พี่อย่าเพิ่งลงไปนะเดี๋ยวดูก่อน
ทำเสียงเล็กเนี่ยทำเสียงแหลมเสียงแหลม
พี่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะปล้นไหวเหรอ
พี่พี่ พี่พี่
ฮะทำไม
เดี๋ยวผมพูดคนเดียวก็ได้เดี๋ยวผมพูดเอง
เราจะปล้นไหวเหรอ
ทำไม
ก็ได้ผมพูดเองก็ได้พวกพี่รอตีก็ได้
ฮะ โอเค เออเออเดี๋ยวพูดคนเดียวพอไหม
เพราะผมไม่ได้เข้าเมืองเหมืองไง
ลองเสียงต่ำดู
เราเราจะปล้นไหวปะ
สวสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนต้องวัดกัน
ขนาดใจเขาผมยังปล้นไม่ได้เลยให้มาปล้นในเกมผมจะปล้นได้เหรอวะ
ไม่ได้อะพี่ดัดเสียงไม่ได้อะ
เขาไม่เอาไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
เอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยทำเสียงแหบไปเสียงแหบได้อยู่
คิมิโนโตริโกนี่นะ
ถ้าเขา
เฮ้ยเอาดีนะไม่หาเหยื่อดีๆนะมึงอย่าไปหาเหยื่อมีแก๊ง
โอ้โห
น่าน่าน่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะ
นะไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเอาคนเดียวนุ้ย
ทำเสียงด้วยทำเสียงด้วย ทำเสียงด้วยคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เฮ้ยทำกระซิบไว้ก็ได้เอาจริงอ่ะ
เฮียมึงเอากันเลยนะไอสัตว์เฮ้ยไม่ส่งกูลงก่อนไว้ไอ้เฮียกูใส่สูทขาวเนี่ย
เอาเออเอาเออ
ลงเลยลงเลยลงเลย
คุกเข่าครับคุกเข่า
เอา
คุกเข่าเดี๋ยวนี้ฮะ
สอง สาม
ผมก็เป็นโจรเหมือนกันไม่รู้หรอ
ตีแม่งเลยพี่ โทษโทษโทษ
เอ้าผมเป็นโจรเหมือนกันเนี่ยคุณมาเล่าผมทำไม
ใช่เหรอเป็นโจรเหมือนกันเหรอ
เห็นไหมเนี่ยเอ๊ะเนี่ยผมผมผมดักอยู่เนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งตีดิเรามาคุยกันก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีเขา
คุกเข่า
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งตีเขา
แล้วศพเพื่อน
จริง
เป็นโจรจริงเหรอ
เราไปไหน
ใช่ใช่
กระซิบผิดเดี๋ยวใจเย็น
เออขโมยขโมยหัวใจนะครับโจรขโมยหัวใจนี่
เฮ้ยเอาดีๆกวนตีนมาเนี่ย
โดนอะไร โดนอะไร
ไม่ครับไม่
ไปเอาศพมาเอาศพมาไปไปเดี๋ยวชุบไปชุบ
มึงคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ไปศพไปศพไปศพ ไปศพ
คนจังหวัดอะไร
คนคนกาญครับคนกาญ
ฮัลโหลฮัลโหลไปศพไปศพ
กูถามว่ามึงคนจังหวัดอะไร
คนจังหวัดกาญครับ
การการมึงเนอด้วยเหรอ
ไปศพไปศพ
มึงการไหนเนี่ย
กาฬสินธุ์หรือเปล่า
กาฬสินธุ์พ่อมึงเนอ
ไปศพ พี่พี่ไปศพไปศพ
เดี๋ยวแล้วใครตาย โอเค
โอเคครับ
โถ่ควายมึงปล้นเหี้ยอะไรเนี่ยปล้นมึงตีกันตายเองเนี่ยนะ
โอ้ยเด็กเว้น
โอ
ขอโทษขอ้โทษ
ยเหี้ยเอ้ย มึงปล้น
พี่ไม่พูดมันต่อล่ะพี่ไม่พูดมันต่อล่ะ
ปล้นเหี้ยอะไรล่ะ
พี่ไม่พูดมันต่อสิ
โอเคเดี๋ยว
เยอะ
ไปพูดมันต่อบอกให้มันคุกเข่าไปคุยเป็นเพื่อนเลยโอ้
ไม่
เต่างอยเต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
ไม่ไหว เดี๋ยว มึง มึงปล้นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไปเผามันสิมันไม่ยอมคุกเข่าก็ตีมันเลย
ไม่ ไปปล้นคนอื่นเดี๋ยวคนคนนี้คนนี้ได้อยู่คนนี้คนนี้ได้อยู่
คัดคัดคัดอ่าโอเคการแสดงจบแล้วคัดครับผมเลิกกองได้
ไปปล้นคนอื่น
โอเคโอเคโอเค
ไปเลย
ไม่มึงมึงปล้นเหี้ยอะไรแล้วมึงตีกันเองทำไม
พี่ผมพี่พี่พี่
เมื่อกี้ใครตาย
พี่พี่เอาที่ผมโดนเพื่อนถีบ
โอ้ไอสัตว์เอ้ยมึงตีไม่มองเหี้ยอะไรเลย โอ้
ที่เหมือนต่อในเหมืองต่อพี่
ไปครับการแสดง
วันดู
ขึ้นมา
เลิกแล้วครับ
ฝืนๆนะคะ
ปิดกองได้ครับผม
ฝืนๆเหรอไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เหี้ยแล้วพี่แฟงเข้าไปไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงหวอมาว่ะ โอ้ ไปสิเฮียเมื่อกี้มีใครกด จีป่ะเนี่ย ฮะ
ขับไปดิที่ใครขับวะ
แล้วแล้วมึงรอเฮียอะไรเนี่ย ไม่ใช่อ๋อจะเอารถหมอรถหมอ
ไป ผมกดจีพี่เมื่อกี้ผมกดจีไง
ฮะ
เมื่อกี้ผมกดจีไงพี่
เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ใครกดอ๋อไปกดเคสใช่ไหมอ๋อไปกดเคส
ตอนใต้ผมกดจีไงพี่ ใช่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปที่บนเหมืองต่อเลย
เช็คใหม่เช็คใหม่เช็คใหม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ดี
ไปไปไป
ปล้นดีๆหน่อย
เหมืองต่อเลยพี่
มึงค่อยๆปล้นตั้งสติก่อนตอนปล้นน่ะไอ้เหี้ยโจรกระจอกชิบหาย
เดียว
พี่แฟรงก์ก่อนดีกว่า
มึงโหดไปเปล่าไอ้พาร์คมึงถึงกับฆ่าเลยเหรอ
พี่ต้องฆ่าเลยพี่เนี่ยพี่ใจอ่อน
ผมก็ทำอย่างนี้แหละ
พี่ไม่เหมือนโจร
อ่ะ
ผมก็ทำอย่างนี้แหละพี่เอ้ย
พี่เหมือนคน เล่ร่อนน่ะเออเอ้ยมันมันโอ้
เอ้ยเป็น
ตอนที่ผมปล้นกับไอ้แคนเนี่ย
โหสะทุนขนาดนั้นเลยเหรอวะหาแพร
ไปเนี่ยได้ไปเนี่ย
มันคุกเข่ามันสู้ผมผมไปฆ่ามันนะสองสามมันก็ฆ่ามันมันคุกเข่า
ตรงพี่สะทุนขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้ไปไหนเนี่ยมันไม่มีคนนะเว้ยแถวเนี้ย
เออไปไหนอ่ะ
เหมืองไง
ไม่ไปมันขึ้นเหมืองต่อ
อ๋อจะไปเหมืองหน้านะ
ใช่มีคนโคตรเยอะเลย
แล้วรถตู้มันจะไปขึ้นเหมืองได้ยังไง
ไปทางทำไปทางถนนนี่ไงที่ทางที่มันขึ้นไป
โอ้โห
พี่รถโคตรลำบาก
เย้ย จะได้ไหมเนี่ยเออนี่ไงจุดตั้งแคมป์ เฮ้ยเอาดีๆนะเว้ย
พี่พี่พี่ชอบใจอ่อนนะพี่
เฮีย ไม่ไม่ไม่มันมันหลุดขำไม่ประเด็นอ่ะนี่ไง
โจรใจอ่อนโจรใจอ่อน
นี่อ่ะ ไปเหมือนเดิมเหอะ
ไอ้เหี้ยพาก็จะฆ่าอย่างเดียวเลยเหี้ย
พี่ใจอ่อนไม่ได้นะ
แล้วประเด็นคือ
เออใช่พี่
ใจอ่อน
ไม่ประเด็นคือแล้วมึงฆ่ามึงฆ่ากันเองอ่ะเหี้ย
ไม่พี่ต้องฆ่ามันดิพี่พอพี่นับหนึ่งถึงสามอ่ะ
โอ้โห ถึงกับฆ่าเลยเหรอ
ใช่พี่ต้องฆ่าเลย
ใช่พี่อ่านอ่ะพี่ยังเป็นโจรไม่ได้
ไอ้เชี่ยเอ้ย
พี่อย่าเป็นโจรนะพี่อย่าเป็นคนดีแค่นั้น
มัน เราต้องปล้นแบบมีจริยธรรมหน่อยไง
โอ้โห
ไม่ไม่
เราไม่ฆ่าคนพร่ำเพรื่อ
จะฆ่าพี่เอาเมื่อกี้
ผมไม่สนผมไม่สน โอ้ย
พี่ชอบใจอ่อน
ทางแม่งโคตรลำบากลำบนเลยวะ
หนทางดูลำบากมากใช่
โอ้ยผมจะฆ่า
พี่ไม่เข้าใจมันจะมาทำไมทางนี้ทำอะไรกันพี่
ใช่พี่ต้องฆ่ามันเลยพี่
ไปปล้นมาโฟก
อันนี้โจรใจบาปใจกรรมเหรอ
โอ้วิ่งไหม
ไปปล้นมาเมื่อกี้เมื่อกี้ปล้นปล้นผ้าไปคนหนึ่งอะ
ไหวไหมล่ะรถเราพี่
ไอ้เหี้ยไปเจอคนกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เหน่อเฉยสัตว์
โอ้ย วิ่งไหมไม่ไหวไหม
โอ้โห แล้วใครใครลงอ่ะ
เคยลงอ่ะเคยแล้ว
ไอ้ย้อนไอ้ย้อนลงทำเหี้ยอะไรอะ โอ้โห
เรา
เราวิ่งตามขึ้นมาโอ้โหสภาพ
เราไม่ได้อยู่แล้วแม่ สู้ไหลลงไป
พี่พี่แต่ผมว่าน่า จะเลยขึ้นไม่ได้ปะ
ไปปล้นหรือไปขึ้นเขา
แล้วจะลงเพื่อ
เพชรกูอ๋อปล้นหรือไปขึ้นเขาเพชรกู เอาไงเนี่ย
ก็ขึ้นที่
ไอ้ย้อนขึ้นมาเร็ว ไอ้เหี้ยแต่เอาจริงก็เหมือนขึ้นเขาเพชรกูจริงนะ
ผิดกดผิดกดผิดกดผิด
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่อยากนึกสภาพตอนลงเขาอ่ะ
รถดูเหนื่อยใช่รถดูเหนื่อยมากเลย
ไปไม่ถึงฝัน แต่ฉันคงต้องเข้าใจ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย เย็ด เดี๋ยวแต่รอบเนี้ยปล้นดีๆนะเว้ย ดัดเสียงใหม่เสียงใหม่
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ยอมคุกเข่าแล้วก็ฆ่ามันเลยพี่เชื่อผม
เอาเลยเอาอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหม
เป็นโจรใจบาปไปเลยอย่าเป็นโจรใจบุญ
ได้อะอยาก
กว่าจะถึงกูดูทรงรถไหลตกเขาตายดูทรงแล้วเนี่ย
เออเหี้ยอย่าตกนะเว้ยงั้นตายหมดนะเว้ย
ไม่อยากนึกสภาพตอนลงเขาอ่ะตอนปล้น
รอบนี้เดี๋ยวดัดเสียงใหม่ดัดเสียงใหม่เอาเสียงเล็กๆนะ เอ้ย โหนี่ก็เหี้ยเกิน ไปปล้นที่ไหนอะไปปล้นบนเหมืองบนเหมืองมันมีมันมีเหมืองอยู่ข้างบนบนเขา
เป็นเหี้ยอะไรนะ
โอ้โห เดี๋ยวจะมีคนหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้โคตรลำบาก
โอ้โห
โหอืดมากอะรถอะ
รอและมาในนานเพียงหนึ่งใจโอ้ยกูจะตายกับรถ
โอ้ เดี๋ยวต้องดัดเสียงเล็กๆจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ทำเสียงเหมือนคนไม่มีเหมือนคนไม่ได้กินน้ำ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้โคตรเจ็บคอเลยเหี้ยขนาดทำทำเสียงแหบอ่ะ
พี่ทำเสียงเหมือนคนไม่ได้กินน้ำอ่ะเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
อ้าวโดน
อ่า
เฮ้ย โอ้โหโอ้
รถเที่ยอะไรเนี่ย
อะไรมึงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เชี่ย
ไอ้
พี่เดินเดินเดิน
ชอบที่ร้องเพลงสุดๆเออร้องพออ่ะร้องพอ
เฮ้ย เรียบร้อย
ตอนลงเขา
เนี่ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยจริงนะ
วิ่งเอาดีกว่าว่ะผมว่า
จริงเลย
เดินเถอะปะลงเลย
เนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันจะลงไปเยอะกว่านี้นะ
อะไร
เรียบร้อย
ค่อยเบิกรถไปดีกว่าไป
เอาไงเนี่ย
ไปเอาไว้นี่แหละรถกำกำอะไปเถอะวิ่งวิ่ง
วะเฮ้ยไปไปไปดัดเสียงเลยนุ้ย ไปเอาแม่งเลย
อุ้ยเหี้ยกระตกเลย
เยอะดูอย่างอย่างไอ้เหี้ยจะจะขึ้นถึงไหมเนี่ย ยังต้องเก็บไม้ว่ะ โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยกระตุก
โอ้ ย ไอ้เหี้ยต้องเขาต้องเขาต้องเขาตาย เอ้ากูต้องเขาตาย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยตบไหลไม่หยุดเลย โอ้ไหลแรงด้วย เหนื่อยแท้โอ้ ตายช่วยกูด้วยเพื่อน โอ้แล้วมันไปนู่นกันหมดเลยอ่ะมันทิ้งกูแล้วอ่ะ โอ้ตกเขา ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยเราจะปนเอ้า ตายสอง พี่พา ยังไม่ตายยังไม่ตายพายังไม่ตายปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
โอ้ยสภาพตกท้ายหมด
อยู่นะไอ้เหี้ยตาย
เหี้ยเฮ้ย
ตายสอง เอาไงเนี่ย
ไปเดี๋ยวกูตายด้วย
เราตายสาม ฮะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาไปว่ายน้ำเล่นก่อน
อดเคสใช่ไหม เว้ยแล้วแต่งตัวงี้
ไปเล่นน้ำด้วยกัน
แล้วยังไงเนี่ย โอ้ยโฟกัสโคตรเหี้ยเลยมึงตายได้ไงวะพี่นึกพี่ตายคนเดียว
น้ำด้วยกัน
เหี้ยแล้วตายหมู่เฉย โอ้ จะบอกจมน้ำตายเหรอ กูกดเคสแล้วไม่รู้ละกูกดเคสละ โอ้โห เกมนี้เปลี่ยนเพศได้ไหมอะได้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 ครับได้ครับมันศัลยกรรมได้เว้ยถ้าสมมติเรานี่แล้วแต่ตอนเริ่มเราเปลี่ยนเป็นเราเป็นผู้หญิงได้เป็นผู้ชายได้อะไรได้หมดเลย
พี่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 ศพใหม่พี่เอาดิ
แต่ศัลยกรรมน่าจะเปลี่ยนได้นะ
ศพใหม่นะ
ถ้าศัลยกรรมอะศัลยกรรมมันน่าจะเปลี่ยนในนี้ได้นะเปลี่ยนเพศได้นะพี่ว่านะแต่หน้าตาเปลี่ยนได้อยู่ ศัลยกรรมแสน ตัวแข็งแล้วนั่น เฮีย ศพจะอืดไหมเนี่ย กดเคสไปแล้วด้วย คือเนี่ยมันทั้งหมอทั้งตำรวจเราวิ่งกันเพลินอะ โอ้ โอ้แล้ว มาส่งมันทิ้งน้ำหมดเลยพักไอ้เชี่ยเอ้ย อะไรกันเนี่ย คือเป็นโจรจริงใช่ไหมเนี่ย
โจรกระจอกเวลหนึ่ง
โจรกระจอกดิ ไอ้เชี่ยมัน เฮีย โจรกระจอกเพิ่งเกิดอ่ะเอ้ยเสียงหว่อมาเสียงหว่อมาละ ลองจมน้ำตายเออเออใช่ ไอ้เหี้ยแล้วดูสภาพดิใส่หน้ากากใส่อะไรกันหมดเลยอ่ะ คือรู้เลยเป็นแก๊งโจรอ่ะ แล้วจะไปปล้นเขาตายหาเอง ไอ้พัก อย่ามึงเดี๋ยวลิขสิทธิ์นะ อย่าลิขสิทธิ์นะ โอ้เพลง เพลงมึงลิขสิทธิ์พี่ปะเนี่ย โอ้โหสัตว์เลย พอดีเล่นน้ำ สด <laughs> ก็ติดเป็นจมน้ำเออ
ความหวังนั่งน้ำตา
เนี่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ความเศร้า
ริน ข้าวปลาไม่
ตกเขาตายหมดแก๊งเลยครับ
อันนี้ก็ตาย
กิน
เด้งศพไหน
ใช่ไหมครับ
นั่งริน
คะ
ใช่ครับ
กินแต่เหล้าข
เด้งศพไหนคะ
โอ
าว้
แล้วเพลง
กับแกล้มอย่างดีขัวกุดจีกับน้ำตาเรา
เพลงเหี้ยมากอ่ะ เอาไปเอาเอาผมไปอย่างนี้ก่อน
ฉลองความเศร้า
เด้งศพเลยพี่
ตำรวจ
เมาเหล้าข้างหัวบ้านงา
หมอมาหมอยังงง โอ้โห ท้อแท้เลยอ่ะ
อะไรนะเด้งไหนครับขอเด้งอีกรอบ
แล้วนี่หมอไอรินใช่ไหมเนี่ย
หรือว่าเด้งอยู่ อ้าวทำไมอุ้มไม่ติดอ่ะ
ชิบหาย ตัดลิขสิทธิ์ไหมนี่เออติดพี่คิดว่าติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยนั่นดิ
ทำไมอุ้มไม่ติดอ่ะงง
พี่พี่ครับถ้าถ้าถ้าผมอุ้มไม่ติดอย่างนี้นี่ผม
อ๋อเออแป๊บนึง
ขออนุญาตชุบหน้างานได้ไหมอ่ะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยหมด นอนแช่เยี่ยวเออเมื่อกี้ไม่รู้แม่งเยี่ยวนะหรือเปล่า
โอเคครับ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเด้งตอนนี้อย่าเพิ่งเด้งตอนนี้อย่าเพิ่งเด้ง
ไอ้นี่มันหมอไอรินนี่หว่าเฮ้ยนี่หมอคนนี้น่ารักจำได้จำได้
โอเคได้แล้ว นี่ต้องขึ้นไปชุบบนแบบบนหินนะ
เฮ้ยนี่มันหมอไอรินใช่ป่าวะเสียงคุ้นๆใช่หมอไอป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน ฮัลโหลครับนี่ใช่หมอไอป่ะฮะ
โอ้ยสภาพ
ใช่ครับ
จำผมได้ป่ะฮะ
ภาพตกเขาตาย
ใครอ่ะ
เดี๋ยวผมถอดหน้ากากแป๊บหมอ
โอ้ใส่หน้ากากอย่างนี้ตกอีกไป
นะถอดหน้ากากด้วย
พี่ทำไมตายอนาถกันได้สามคน
โคตรสภาพทุเรศมาก
โอ้ทุลักทุเล
โอ้โหทุเรศจัด
แต่มันจะชุบไม่ได้อ่ะงั้นงั้นงั้นลองชุบตรงนี้เลย
โอ้นี่ไงหมอ
เออ ลองลองชุบดู
หมอน่ารักจีบเลยค่ะคนนี้แหละพี่เคยอยากจีบมากเขามีผัวแล้วเหี้ยผัวเขาเป็นตำรวจเหี้ยมาก
ทุเลขับรถขึ้นเขาแล้วตกเขาตาย ผมกิ้งเป็นกิโลเลยพี่เอ้ย
โคตรเหี้ยเลยแล้วตายแต่ละคนสภาพ
ผมกิ้งตกเขาปั๊มยา
เชี่ยแล้วของพี่แม่ง
อ้าว
ปั๊ม
เรา
มีอีก
ยา
ต้อง
ศพเหรอ
พี่ย้อนไปไหน
แป๊บนึงครับขออนุญาตใส่
เนี่ยย้อนอยู่เนี่ย หมอฉีดยาให้หน่อยได้ป่ะครับ โอ้ดูหมอ
ฉีดยาแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ฉีดยาให้ผมด้วยครับ
ขอเข็มโตๆเลยหมอ
ได้ได้ได้ครับ
พี่เป็นรถคันเดียวกันนะต่อไปเปลี่ยนรถนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทำไม
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มกันก็ได้
ย้อนตอนนั้น
หมอใส่บินผิดนะคนไหน
หมอนี่ไงจำผมได้ยังหมอไอริน
เฮ้ย
ผมเอง โอ้ย ไม่ใช่พระแล้วไม่ไม่ใช่พระแล้วหมอ
เออเมื่อกี้
ผมศึกนานแล้วหมอ
ขอคำนวณแป๊บนึง
คนไหนฉีดยาครับยกมือหน่อย
ผมผมครับ
เปล่าพระเปล่า
ผมครับ
ใช่ครับใช่ครับฮัลโหลพี่แฟรงค์ ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลไม่ทราบว่าคุณไปปล้นแถวไหนครับ
ตกเขาพี่บนเหมืองเขาบนเหมือง
อุ้มกันไปได้ไหมครับ
ทำไมเนี่ยคุณปล้นเขา
ตก ตกเขาตายสามศพเลย
ได้ครับ
เฮ้ยทำไมวะน่ะ
ก็เนี่ยกำลังกำลังหุ้นหมอมาชุบเนี่ยพี่
อันนี้ฉีดยาไหมครับเนี่ย
ไม่ครับไม่ไม่
พี่อยู่ไหน
ถอดหน้ากาก
จะไปเจอไหนที่อยู่เรเบลเนี่ย
งั้นเจอเรเบลพี่เจอเรเบลเดี๋ยวไปเริ่มต้นใหม่เรเบล
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวพี่พาไปเอารถก่อนผม
โอเคเดี๋ยวไปเริ่มต้นใหม่ที่เรเบล
ไปค่ะไปที่เรเบล
รถน่าจะอยู่หน้าหน้า
เดี๋ยวหมอไปส่งกาลาดทะเลทรายแล้วกัน
ครับครับโอ้โห
ครับ
แหมถ้าไม่ได้หมอนี่ผมชิบหายเลยเนี่ย ไม่เจอนานหมอยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ โอ้ไปแล้วไม่ทันนี่เลย เห็นก็สักกระเบือ
พี่ย้อนไปแล้วนะพี่พี่ย้อนไปแล้วนะ
พอพอพอครับ
ย้อนตมแล้วเหรอ
ใช่ ตายโคตรโง่พี่
เออจริงแล้วตายเหี้ยอะไรสามคน
ขึ้นเขาแล้วตกลงไปตกเขาตาย
สภาพ หนูไปนอนก่อนแล้วข้างง่วงแล้วพรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับไลฟ์ครับไลฟ์พี่ไลฟ์ทุกวันเลยฮะไลฟ์ทุกวันเข้ามาพูดคุยอย่างนี้ได้ทุกวันเลยครับ
ขึ้นเขา
มาแล้วก็อย่าลืมเออ
ตายครับ
เวลามามาแชร์ให้พี่ด้วยนะเวลามาดูอะแชร์เป็นสาธารณะให้พี่ด้วย พวกเราเหมือนเหมือนตัวโจ๊กเซิร์ฟอะไอ้เหี้ยโดนแต่ละอย่าง สภาพ จะตายอีกรอบไม่ได้หมอผมแหย่งเข่าแล้วเนี่ย เอาจริง
แค่พาพูดก็เข่าแล้ว
โอ้ย
ไม่ไม่ตื่นเต้นไง แบบปูบูหน่อย
โอ้โหผมแหย่งเข่าจริงนะเนี่ยหมอ
ไม่บูไม่บูแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเชื่อใจหมอครับเชื่อใจหมอ
ปลอดภัยแน่นอน
ก็พังแต่ว่าชีวิตยังครับ
จริงเพราะว่ารถมันพังอย่างเดียวไง
อ๋อ
ปิดละ ถ้ารถพังก็อาจจะแบบว่าวิ่งนิดหน่อย
ปลอดภัยทันที
ขาเริ่มอ่อนๆแล้วเนี่ยหมอ ยิ่งสูงยิ่งขาอ่อนนะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขายิ่งชอบ
นี่
ไอพี่ลง
โอ้ขอบคุณมากครับหมอ
ค่ะ
โอ้ทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่เลยฮะ ไอ
อุ้มกันอุ้มกัน
ไอไอสกายมันขึ้นมาเนี่ย โอ้สภาพเราแม่งเหี้ยมากอะโคตรเหี้ย
แม่งชีวิตรันทดว่ะ
ทีนี้เอารถคันนี้ไปนะพี่เอารถคันนี้ไปนะ
อยากฟังเพลงไอ้มดเลยพี่
เออเดี๋ยวไปหาพี่แฟรงค์ที่เลเบลก่อนไปเริ่มต้นใหม่
ไปอุ้มพี่แฟรงค์เลยใช่ไหมไปอุ้มพี่แฟรงค์เอารถคันนี้ไปนะ
ใช่ ไอ้ย้อน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาแบบทำลายหลักฐานเลย
ฮัลโหล
และจำไว้นะทิ้งผมอ่ะ
เอ้าแล้วเดี๋ยวจอดจอดจอดพักจอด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 
อะไรพี่
ไอ้ย้อนเอาแล้วแล้วมันบอกมึงตอมอไปแล้ว
ตมอะไรเราวิ่งหาทางออกอยู่เนี่ย
โอ้โห
เอา
โอ้เหลือจะเชื่อนะ
วิ่งหาไปไหนเนี่ย
ไป ส่งโลปะส่งโลปะ
พี่ดูวิธีทำลายหลักฐานรถ
โลมา มันมีสติกเกอร์ไหมอะโทรศัพท์เครื่องนี้
ฮะ
พี่ดูรถผมผมทำลายหลักฐานไหมดูรถ
มันมีสติกเกอร์ไหมโลมา
ไปไปไกลตีนไปเดี๋ยวกูปล่อยตายแม่
รถ
เอ้ย
งเลยสัตว์ เอาเร็วเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมหาทางออกก่อนดีแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปถนนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโทรไป
โอเคโอเค
พี่ดูรถผม
มันหาทางออกอยู่
ไม่มี ไม่มีเลขทะเบียนไม่มีเลย
ทำไมต้องอุ้มขึ้นรถด้วยเพราะว่ารถมันนั่งได้สองคนเลยต้องอุ้มกัน
เหลือแต่
ไม่งั้นแบบว่าไอ้นี่ไม่ได้
โอ้โอ้
จะขึ้นด้วยกันไม่ได้ หรือจะให้พี่ตอบแบบว่าไอ้นั่นเดีย แบบรักกันเงี้ยขาดความอบอุ่นเลยต้องอุ้มกันขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม
เมื่อกี้เห็นคนแล้วแท้ๆเมื่อกี้
ประมาณนั้นไหม
ดีนะมียาปั๊ม
โอ้พี่ที่เราตายได้ไงวะพี่
ใช่ ฮะ ไม่แล้วพี่
เราตายได้ไงวะพี่
ก็นั่นดิพี่ก็ถึงถึงว่าไอ้เหี้ยไอ้พัก เอาดีนะเว้ย ไอ้พักไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้
<laughs> พี่กลัวเขาเหรอพี่เริ่มกลัวแล้ว
เราจะไปหา จะเหลือเลยเหี้ยพี่แหยงเขาวะเนี่ย เราจะไปหาย้อนจากไหน
เนี่ยคือข้อดีของยาปั๊ม
ต้องย้อนพูดถูกจริง
เวลาตกเขาจะได้ขึ้นได้
ย้อนแม่งเหี้ย เราเราจะไปหาย้อนที่ไหน
พี่ตกเขา พี่ย้อนอยู่ที่เดิมแหละ
มันบอกมันหาทางออกอยู่เอ้า โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ฟาสนะเนี่ยมึงเหินซะ โอ้โห เนี่ยเหินเมื่อกี้วินหน้าวินดีเซลนี่ขึ้นมาเลย ดูสภาพรถดิทั้งข้างหน้าข้างหลังไปหมดแล้วนะ โอ้ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ไม่ถีบตกเขานุ้ยไอ้เหี้ยนั่นนะแม่งโดนแล้วเอาจริง
ไอ้นั่นจะตาขาดอ่ะ
แล้วอยู่บนเขาอ่ะพี่บอกเลยยังไงแม่งก็ไม่รอดเหี้ย คือเราหนีสบายอ่ะ
เหมือนเรามาเป็นตัวตลก
แล้วเราฆ่าแม่งอ่ะถ้าเราฆ่าแม่งปุ๊บเรียบร้อยจบเลยโอ้
โอ้ เหมือนเราเป็นตัวตลกอะพี่เนาะ
อืมจะเหลือเหรอเหมือนตัวโจ๊กของเซิร์ฟอ่ะ
บอกให้ย้อนของลองมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกจำได้
ฮัลโหล
เอ้ยแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้พี่ขี่ไปไหนอะ
เอ้าจอดจอดพักจอดพักจอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเหรอ อยู่ไหน อยู่ตรง
หารถอยู่เนี่ย
ไม่แม่ก็เดี๋ยวไปด้วยกันนี่ไงแล้วอยู่ไหน
ก็เนี่ยเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงไหน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วจอดจอดจอดเจอแล้วเจอแล้ว เหี้ยเจอได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเราไปอุ้มเดี๋ยวเราไปอุ้ม
เพื่อนบอก
ปล้นเลยไหม
เสี่ยวไปหมดแล้ววะ
ไปหาผู้หญิงกัน
ปล้นข้างบนก่อน
<laughs> ใช่
เอ้ยอะไรอะไรร่วงอะ
ใช่ฮะ
อะไรร่วงอะ
อะไรร่วง
ตรงเมื่อกี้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 
อะไรวะไม่มี
ไปเรเบลอะพี่ไปเรเบลใช่ไหม
ไปเรเบลเรเบลไปหาแฟงก่อนไปเริ่มเริ่มใหม่
เร็ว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 จะไปแล้วจะไปแล้วจะตอมอแล้ว
ได้ reset
ด่วนเลยด่วนเลย
เอารถคันนี้ไปนะพี่เนาะ
โอเคโอเค
เพราะไม่มีป้ายทะเบียนเพราะผมไม่ได้มาเล่นบ่อย
เออเนี่ยแล้วแล้วเนี่ย อีกอย่างเอาให้ตอนไปทั้งตอนบางพังอย่างเงี้ยแหละ มันจะแบบจำทรงไม่ค่อยได้ เออแต่จริงก็ว่าแล้วเนาะตอนไปหาผู้หญิงนะ
อยากเอาแบบประตูหลุดได้ไหมพี่
ลุยจัดเลย
แบบไม่ให้แม่ง
ไม่สนแล้วนะของขาว ชมพูว่าชมชมพูแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นมาปล้นบนเขาใหม่นะเว้ย
I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay.